สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ เล่นโคลนน้องเล่นโคลนหาปลาไหลหน่อย kobelco SK 200 รุ่น SM ลอกคลองเจอโคลนก็ต้องเอาออกครับ นี่เป็น SM นะ ว้า แพ็คคู่ครับ 21 ตันกับ600 กิโลกรัม น้ำหนักปฏิบัติการ ฮีโน่ JO5E-TG ครับ 155 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ลงไปยืนจะตักโคลนออกนะพี่น้อง ดูว่าจะ <laughs> 0.93 ลูกบาศก์เมตร SM S ก็ standard ครับนะ M ก็ model <laughs> standard model เดี๋ยวดูว่าจะเจอปลาหลุดหรือปลาไหล จะได้ต้มแซ่บโอ้แกเตรียมถุงไว้เลยครับนะ เตรียมถุงไว้แล้วคนขับ ว่าจะมีปลาไหม ต้องมีครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ใบแท็ก 80 เซนติเมตรครับ roller 7 carrier 2 SM ก็ มาเทียบกับรุ่น 8 นะพี่น้อง ตัวนี้จะเสริมความแข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลย นะครับ ปั๊มก็ คาวาซากิ น่าจะ K7V ครับนะ ตัวเดิน เนปโก้ วิดโคลนครับวิดโคลน ดูว่ามีปลาช่อนไหม โอ้ ต้องมีครับต้องมี เสียงครางนิดๆครับ ดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เฟรมเป็นตัว X ครับเสริมด้วยเหล็ก2แฉก กันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ โอ้ ข้างบนนั้นดังไหม เครื่องยนต์4สูบนะครับฮีโน่4สูบ เป็น common rail มีความเร็วมีความอึดความทนแล้วครับนะ4 มิล รวมด้วยช่วยกันครับ มันต้องเอาดินแข็งผสม จะได้ตักง่ายหน่อย4 ล้านมีทอนนะพี่น้องสำหรับ SM สังเกตยังไง ไฟท้ายเขาจะไม่มีนะ <laughs> รถไฟท้ายนะน้อง ไม่ว่ากัน โอ้ไต่ขึ้นมา โอ้21 ตันครับ600 กิโลกรัม ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุณภาพที่ค่ายหนึ่งนะครับข้างเลยเอา โอ้เล่นท่ายากนี่ คนบูมกับคนอาร์มนี่ใหญ่ครับนะหนาปึ๊ก ใหญ่กว่ารุ่น8นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์พัฒนาขึ้นมาประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่น8 16% นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SM หรือว่าจะเป็น Mark 10 น้อง Mark 10 ตัวท็อป ตัวท็อปที่มีไฟท้ายนะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเล่นท่ายากตัวนี้ อ๋อ เอาดินแข็งใส่ครับนะ ทำงานท่าเอียงก็ได้ครับไม่มีปัญหา เก่งนี่นิรภัยครับ งานใหญ่งานลอกคลองขุด อ่างเก็บน้ำ ก็ต้องใช้รถใหญ่ๆ ถึงจะเร็วครับแล้วก็สะใจ32 สาขาทั่วประเทศครับสำหรับอาริยะ Equipment เราอยู่โซนสุรินทร์ก็มีนะครับสุรินทร์ โซนภาคอีสานสุรินทร์โคราช อุบล ขอนแก่นอุดร โอ้ดินสวยครับดินสวย สีครับสีมินก็ถือว่า นี่ถ้าล้างขัดเงาหน่อยก็เงาวับแล้วครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงบินเท่าไหร่ เอา ขึ้นมาอีกลูกพี่โอ้30 องศาเนี่ย โอ้ <laughs> เอา เฮ้ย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  โอ้ นี่เล่นท่ายากนะพี่น้อง ลงไปไหม ข้างล่างแข็งอยู่แล้วลูกพี่ไปเลย มาต้องย่าน วิดโคลนนี่ครับ ปลาเค็งปลาคอมีวันอ้อเนี่ย น่าจะอยู่ข้างในท่อครับนะ ไม่เจอไม่เจอ ถ้าเจอก็อาหารมื้อเย็นเฮ้ย สงสัยจะเจอไม่ใช่ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับสามัคคีคือพลัง รุ่น SM ก็จะ SM นี่ค่าตัวจะถูกกว่าMark 10 นะครับ Mark 10 นะครับหรือว่าตัวท็อปที่มีไฟท้ายนะ ถ้าเจอปลาเนี่ยผมจะ ขอสักกิโลหน่อย ถ้าปลาไหลก็ต้มเปรตไปน้องผัดเผ็ดเอาไปทอดกันนั้นแล้วผัดเผ็ด สุดยอด เป็นปลาคอต้มยำแซ่บหลาย ว้า ขับนี่ คนนี้ใจถึงครับ เอา ดึงเลนไป แสดงว่าปลาเขาจับไปหมดแล้วครับ ชั่วโมงบินยังไม่เยอะครับ น่าจะอยู่สัก 4,000 กว่าๆแต่ว่ายังเปรี้ยครับนะ ดูสลักปุงกี ไม่ หลวมครับไม่หลวม สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 098 272 3752 สนใจ Kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ 104 น้อง 104 LC รุ่น 11 อันนี้เป็น YN 15 ครับนะ เป็นรุ่น 10 นะ รุ่น 10 รุ่น 11 ยังไม่มีครับนะ อ๋อ วิทย์ไป 155 ตัวครับ ม้าอยู่ในตัว <laughs> โอ้ ฮีโน่นี่ก็อึดทนดีครับนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะใช้ ตั้งแต่ Mark X นี่ใช้ฮีโน่ครับนะ เป็น Mark 6 มิตซู Mark 5 มิตซู Mark 3 Mark 2 Mark 1 เอ้า เวลาหมด หมดเวลา สนใจก็จัดไปน้อง เข้ามาดูได้ที่เพจหรือว่า YouTube นะครับ ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ